เคยไหมครับ เวลาจะข้ามถนนแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัย ทางม้าลายที่ควรเป็นพื้นที่ปลอดภัย กลับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ หนึ่งในตัวช่วยสำคัญที่เพิ่มความปลอดภัยให้กับทุกคน นั่นคือ การโบกธงแดงทางข้าม สัญลักษณ์เล็กๆ ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้เราทุกคน ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนระดับเขต หรือศปถ.เขต เล็งเห็นความสำคัญของการปกป้องชีวิตประชาชน จึงผลักดันให้พื้นที่ต่างๆ ใช้ธงแดงบริเวณทางข้าม เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นได้ชัดเจน นอกจากนี้ธงแดงยังช่วยกระตุ้นให้คนข้ามถนนใช้ทางม้าลายอย่างถูกวิธี และสร้างจิตสำนึกในการดูแลความปลอดภัยทางถนน ความปลอดภัยเกิดขึ้นได้เมื่อทุกคนร่วมมือกัน แค่ชะลอและหยุดไม่กี่วินาที อาจช่วยให้ใครบางคนถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย ธงแดงทางข้าม เครื่องมือสื่อสารระหว่างคนเดินเท้ากับผู้ใช้รถ ตามนโยบายเดินทางดีของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างเมือง ถนน คน ปลอดภัย ด้วยเครือข่ายผู้พิทักษ์